นิทานชาดกเรื่อง แพะรับบาป ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภมัตตกภัตได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองพาราณสี สมัยพระเจ้าพรหมทัตมีพราหมณ์ทิสาปาโมทผู้หนึ่ง คิดจะทำมัตตกภัตอุทิศส่วนกุศลให้คนตาย จึงให้ลูกศิษย์จับแพะตัวหนึ่งไปอาบน้ำและประดับดอกไม้ แพะพอถูกลูกศิษย์จูงไปที่ท่าน้ำก็ทราบถึงวาระสุดท้าย ชีวิตของตนมาถึงแล้ว อันเนื่องมาจากกรรมเก่า จึงเกิดความโสมนัส ได้หัวเราะออกมาและคิดเวทนาสงสารพราหมณ์ที่จะได้รับความทุกโศก จึงร้องไห้ แพะแสดงอาการเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ ทำให้พวกลูกศิษย์แปลกใจ เมื่อนำแพะกลับมาถึงสำนักแล้ว จึงบอกเรื่องนี้แก่พราหมณ์ พราหมณ์จึงถามแพะถึงอาการนั้น แพะจึงบอกพราหมณ์ว่า อดีตชาติเคยเป็นพราหมณ์เหมือนกัน เพราะได้ฆ่าแพะตัวหนึ่งทำมัตตกภัตจึงเป็นเหตุให้ถูกฆ่าตัดศีรษะถึง 499 ชาติ นี้เป็นชาติที่ 500 พอดี จึงหัวเราะดีใจที่จะสิ้นกรรมในวันนี้ และร้องไห้ เพราะสงสารท่านที่จะเป็นเช่นกับเรา พราหมณ์ได้ฟังแล้วเกิดความสลดใจ จึงยกเลิกไม่ฆ่าแพะ และสั่งให้ลูกศิษย์ทำการอารักขาแพะเป็นอย่างดี เพื่อไม่ให้แพะเกิดอันตราย แพะจึงบอกพราหมณ์ว่า การอารักขาของท่านมีประมาณน้อย ส่วนบาปกรรมของเรามีกำลังมาก อะไรก็ห้ามไม่ได้ แพะพอเขาปล่อยก็ชะเง้อคอกินใบไม้ใกล้แผ่นหินแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นเอง ฟ้าได้ผ่าลงที่แผ่นหิน สะเก็ดหินชิ้นหนึ่งได้ปลิวไปตัดคอแพะที่กำลังชะเง้อคออยู่พอดี แพะล้มลงสิ้นใจตายทันที ลูกเทวดาที่อยู่ในที่นั้นได้กล่าวสอนว่า มนุษย์ผู้กลัวตกนรก พึงพากันงดจากปาณาติบาตตั้งอยู่ในเบญจศีลเถิด และกล่าวเป็นคาถาว่า สัตว์ทั้งหลายพึงรู้อย่างนี้ว่า ชาติภพนี้เป็นทุกข์ สัตว์ไม่ควรฆ่าสัตว์ เพราะว่าผู้ฆ่าสัตว์ย่อมเศร้าโศก